เธอทำลายสาสมใจไหม ทำไมถึงทำกับฉันได้
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่อีฟขับรถอยู่นะคะ ได้ยินเสียงใครโกรนไหมอ่ะไปดูไปดูหน้าสองคนนะคะ ดูสภาพหน้า ใครโกนใครโกน
Okay.
Okay.
นี่คือสภาพนะคะ
Okay.
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่นอน ในรถ แล้วก็โกรนนะทั้งๆที่พี่อีฟพูดเสียงดังมากแต่นางก็ยังโกรนแข่งกับพี่อีฟค่ะ ดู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 ช่องปากของนางค่ะ <laughs> เหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากวันๆไม่ได้ทำอะไรค่ะกินกันนอน น้องข้าว ต้นข้าว เธอเป็นไรอะเมื่อกี้เธอนอนกรนเหรอ การเอา <laughs> มีการเอามือปิดด้วยนะปิดทำไมอะ มีการเขินอะไร เอามือออกนี่เอามือออกนี่ นอนกรนเหรอ
ไม่อ่ะใครโกนใครโกน
ไม่นอนกรนไม่นอนกรนใครนอนกรนอ่ะ
เค้กก็เค้กก็
ข้าวเคยนอนกรนเปล่า
เคยไม่รู้ตัว
แล้วสรุปเมื่อกี้นอนกรนไหม
ไม่
เปล่านะคือคือโอเคไม่ไม่แล้วเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงกรนของใครไม่รู้ว่าข้าวคิดว่าเป็นของใครอ่ะ
ของหนูมั้ง
ของข้าวหรือของเค้กอ่ะ
ของหนู
ของข้าวแล้วเมื่อกี้บอกคือ
ไม่รู้ตัว
มั่นใจป่ะนอนกรนป่ะมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจว่าโกนไม่โกน
อืม
ไหนเขาดูหน้าหน่อยดิ อะไรเป็นสาวเป็นแซ่เค้ก เมื่อกี้พี่ถ่ายคลิปคนนอนกรนอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าคลิปเป็นของข้าวหรือของเค้กคิดว่าข้าวหรือเค้กเป็นคนนอนกรน
ไม่รู้
คะ
ไม่รู้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนอนกรนหรือเปล่าข้าวเมื่อกี้
เธอทำลายสาสมใจไหม ทำไมถึงทำกับฉันได้
ได้ยิน
ไม่ไม่รู้อะ
ไม่อ๋อไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปเฉลยกันในคลิปแล้วกันเนาะว่าใครนอนกรนกันแน่